โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโคตรคอร์ดนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว อี พี นี้เราโพสต์รูปภาพนี้ไปไปดูรูปภาพกันครับ ถามว่าคอร์ดใดเป็นคอร์ดยืมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูก่อนว่า โน้ตที่ให้ไปเนี่ยมันมีคอร์ดอะไรอยู่บ้างนะครับ มีติดที่ key signature อยู่หนึ่ง sharp ก็คือตัวฟาติด sharp นะครับ beat แรกนะครับมีโน้ตตัว T ฟา sharp เรซอนนะครับ ก็คือคอร์ด G major เซเว่น นั่นเอง beat ที่สองบ้างมีโน้ต T ซอน sharp มีซอน sharp นะครับ มันคือคอร์ด E major นะครับ beat ที่สามนะครับมีโน้ต ลา มีโด ลา นะครับ ก็คือคอร์ด A minor beat ที่สี่บ้างมีโน้ตลา ฟา sharp เร ลา ก็คือ D major นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยต้องมาดูก่อนว่าแล้วมันอยู่ในคีย์ไหนนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สามคอร์ดเลยที่อธิบายไปได้ว่ามันอยู่ในคีย์ G เนาะ ถ้าเทียบเรียงตามตาม diatonic chord แล้วก็ที่ key signature เนี่ยมีอยู่หนึ่ง sharp คีย์ที่มีหนึ่ง sharp ก็คือคีย์ G major หรือ E minor นั่นเอง แต่ทางเนี้ยเรามองเป็นทาง major แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คอร์ดที่มันอยู่นอกคีย์หรือว่าเป็นคอร์ดยืมเนี่ยน่าจะเป็น beat ที่สองก็คือคอร์ด E major นั่นเองนะครับ แล้วมันมาได้ยังไงนะครับ อยู่ดีใส่มาได้เลยหรือเปล่า จริงๆแล้วมันมีหลักการตรงที่ว่า คอร์ด E major เนี่ยเป็นคอร์ดที่ห้า ของคอร์ด A minor หรือถ้าทางนักดนตรีจริงๆเขาจะเรียกเป็นคอร์ดห้าของคอร์ดสองนะครับ A minor เนี่ยเป็นคอร์ดลำดับที่สองในคีย์ G major ใช่ไหมครับ เราสามารถ เอาคอร์ดนอกคีย์หรือว่าคอร์ดยืม borrow chord เนี่ยมาใช้ได้โดยการ นับต่อไปเป็นคอร์ดลำดับที่ห้าของคอร์ดนั้นๆที่เราจะยืมเอามานะครับ อย่างอันเนี้ยใช้ห้าของคอร์ดสองนะครับ ก็คือคอร์ดที่ห้าของคอร์ด A minor นะครับ นับไปถ้านับไปห้าจาก A minor เนาะ ลา ที โด เร มี นะครับ ก็คือ E major นั่นเอง คอร์ดห้าปกติแล้วมันจะเป็นคอร์ดชนิด major อยู่แล้วนะครับ ก็หยิบมาใช้ได้เลย แต่ว่าอย่าลืมว่าเมื่อใช้แล้วเราต้อง ทางคอร์ดเนี่ยต้องวิ่งเข้าหาคอร์ดต้นของมันด้วยนะครับ ในที่นี้คือคอร์ด A minor นะครับ พอ E major มาเสร็จก็ต้องวิ่งเข้าหาคอร์ด E minor อ่ะคอร์ด A minor ด้วยนะครับผม โอเคเนาะ คราวหน้าจะเป็นโค้ดคอร์ดแบบไหนก็ติดตามได้ที่ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ